ตอนที่ยี่สิบหก ใบสั่ง ธาราเทพที่แล่นรถออกมาจากตัวรีสอร์ทได้ครู่เดียว จู่ๆ รถที่เขาขับมาก็ส่อเค้าเกเร เป็นอะไรนะ น้ำมันก็เต็มถัง ธาราเทพสงสัยในอาการของรถคู่ใจ เขาลงมาเปิดกระโปรงหน้ารถลองดูตามหม้อน้ำ เสียงเคาะที่ตัวรถ อะไรกัน ธาราเทพหันไปตามเสียงที่แว่วมา คล้ายว่ามีคนเอาอะไรมาโยนหรือมาเคาะรอบตัวรถเขา เสียงแหบคำรามลอยมาตามลม ธาราเทพหันซ้ายขวาพบว่าท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มเหมือนฝนกำลังตก แปลกจริง แดดเปรี้ยงอยู่เมื่อกี้ ฝนทำท่าจะตกลงมาเสียอย่างนั้น เขาพูดกับตัวเองจบก็เปิดประตูรถเข้าไปนั่ง โดยลดกระจกหน้าต่างลงเล็กน้อย เพื่อระบายอากาศ เสียงคำรามลอยวนทั่วรถ แต่ทำได้แค่วนเวียน ไม่กล้าเข้าใกล้ธาราเทพในทันที ประดุจเหมือนมีอะไรที่ทำให้พวกมันไม่กล้าผลีผลามเท่าใดนัก มึงรออะไรอยู่ จัดการมันเสียงานกูจะได้จบ เสียงตวาดก้องทั่วนภาที่มืดครึ้ม และกลายเป็นเสียงสายฟ้าฟาดลงมาที่ท้องทุ่งนาข้างทาง หลบไป ชายวัยยี่สิบสี่โผล่มา ดันปิดประตูไว้เมื่อเห็นธาราเทพกำลังก้าวลงมาจากรถอีกครั้ง เมื่อเห็นรถเขาชะลอตัวเคลื่อนเข้ามาใกล้ เหมือนรู้ว่ารถของเขากำลังต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งทำให้ธาราเทพเองประหลาดใจไม่น้อย คือผมแค่อยากจะขอความช่วยเหลือนะครับ รถผมอยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติด เขาตะโกนออกมาจากหน้าต่างกระจกรถ นับหนึ่งถึงสามแล้วรีบวิ่งไปขึ้นรถผม ชายแปลกหน้าบอกเขาพร้อมหันมาพยักหน้าให้เป็นการส่งสัญญาณ แต่ ไม่มีแต่ วิ่งขึ้นไปก่อน เร็ว ธาราเทพจำเป็นต้องทำตาม เพราะตอนนี้ฝนกำลังเทลงมาอย่างหนัก เอา คุณเช็ดตัวเช็ดหัวเสียก่อน ชายแปลกหน้ายื่นผ้าสะอาดให้ธาราเทพ เดี๋ยวค่อยคุยกัน ผมจะไปส่งคุณเอง แต่ตอนนี้เราต้องหาที่ปลอดภัยก่อน ชายคนนั้นไม่พูดพร่ำ เขาตัดบทเองเสร็จสรรพ คือผม แล้ว รถ ธาราเทพเองได้แต่หันไปมองที่รถตัวเองจอดตายอยู่ข้างทาง เอาตัวเองให้รอดก่อนค่อยห่วงรถ เดี๋ยวกลับมาเมื่อไรก็ได้ เออ ผมชื่อทัชวิน เขาแนะนำตัวเองแบบไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายถาม ผมธาราเทพ ว่าแต่ทำไมเราต้องหนี แล้วที่คุณบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนมันคืออะไร ผมก็แค่รถเสีย ธาราเทพเริ่มพูดคุยโต้กลับบ้าง ทั้งที่ยังงุนงงกับเหตุการณ์เมื่อครู่ แล้วก็ไอ้ที่คุณวิ่งมาเหมือนเจอสัตว์ประหลาด แล้วก็ให้ผมวิ่งขึ้นรถคุณมา เราไปให้พ้นจากตรงนี้ก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง ทัชวินพูดพร้อมมองกระจกหลังที่มีบางสิ่งไม่ยอมละความพยายามในการตามพวกเขามา เดี๋ยวมึงเจอกู พวกชั้นต่ำ ทัชวินยิ้มดวงหน้านิ่ง ไม่กลัวว่าเจ้าสิ่งที่ธาราเทพมองไม่เห็นมันจะร้ายสักแค่ไหน นอกจากแม่บ้านที่ไล่ฉันแล้ว ก็ยังมีคนแปลกๆอีกหรือนี่ ธาราเทพคิดแบบติดตลก นึกถึงยานวดีแบบไม่รู้ตัว ชายแปลกหน้าในเวลานี้ เขาคือใครกันนะ ตอนที่ยี่สิบเอ็ด จำได้ทีละนิด คุณเคยไปมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างไม่อยากให้คุณอยู่บนโลกนี้นานเสียเท่าไหร่นะ ทัชวินเอ่ยปากถามอย่างไม่เกรงใจ ระหว่างที่เขากำลังขับรถและเลี้ยวเข้ามาที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่ง นั่งพักก่อน อยากดื่มอะไรไหม ทัชวินหันมามองที่ธาราเทพ ที่กำลังมองรอบๆตัวด้วยสายตามีคำถาม ร้านผมเอง แต่นี่ไม่ใช่วิธีการหาลูกค้าของผมหรอกนะ ผมแค่อยากช่วยคุณ เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ ทัชวินชายหนุ่มอารมณ์ดีพูดติดตลก หมายถึงคุณเป็นช่างซ่อมรถหรือครับ ดีเลย ธาราเทพยังไม่คิดถึงสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะเขาไม่เข้าใจที่ทัชวินอยากจะสื่อ ก็ไม่เชิง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมช่วยคุณแน่เรื่องรถ แต่ตอนนี้รอให้ฝนด้านโน้นหยุดตกก่อนก็แล้วกัน ฝนด้านโน้น ธาราเทพจำได้ว่าฝนตกลงมาตลอดทาง แต่ทัชวินกลับพูดเหมือนมันตกแค่บางพื้นที่ จนเขาต้องหันไปดูตามที่ทัชวินชี้นิ้วไป สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของเขาก็คือ ฝนที่ตกเพียงฝั่งตรงกันข้ามกับร้านที่เขากำลังนั่งอยู่ อาคมของเราก็ยังเจ๋งอยู่แฮะ ทัชวินพึมพำคนเดียว ยิ้มมุมปากด้วยความถูกใจ เขาร่ายมนต์เอาไว้รอบๆตัวร้าน นั่นแหละคือสาเหตุที่ฝนประหลาดไม่สามารถตกเข้ามาถึงฝั่งร้านของเขาได้ นี่ละมั้งที่เรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า ประเทศไทยก็แบบนี้ อากาศแปรปรวนมีสี่ฤดูในหนึ่งวัน ธาราเทพผู้มีความคิดแนววิทยาศาสตร์ ถึงมันจะดูแปลกก็ตามที แม่หมอ คุณเจ้าของไร่เขาไปไหนแล้วล่ะ วันนี้ไม่ต้องไปทำความสะอาดที่บ้านเขาหรือ ภริมาเข้ามานั่งข้างๆยานวดี ที่นั่งกอดเข่าอยู่ภายในห้องพัก ฉันใจคอไม่ดีเลย ตาไร่ส้ม ยานวดีพูดขึ้นลอยๆ นั่นสิ ฉันก็เหมือนกัน ภริมาเออออคล้อยตาม เธอใจคอไม่ดีเรื่องอะไรแม่คนสวย คำพูดของภริมาทำเอายานวดีถึงกับหันหน้าไปหาอย่างรวดเร็ว ฉันเริ่มคุ้นตากับไร่ รีสอร์ท แล้วก็บ้านของคุณธาราเทพ ภริมาพูดขึ้น ธาราเทพ ภริมาร้องขึ้นด้วยความตกใจ เป็นอะไรอีกล่ะแม่ผีประหลาด ฉันรู้แล้วว่าเขาชื่อธาราเทพ ฉันเคยอยู่ที่นี่กับธาราเทพ ภริมาโพร่งขึ้นมา เธอจำอะไรได้แม่คนสวย แหวน มีแหวน ภริมาพยายามรำลึกถึงความทรงจำ แหวนอะไรที่ไหน ยานวดีเริ่มสนใจในสิ่งที่วิญญาณสาวพูด ไม่รู้ รู้แค่มีแหวน คิดออกแค่นี้ ไม่เป็นไร ค่อยๆนึก ฉันว่าจิตสุดท้ายของเธอมันเริ่มพาเธอย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะตายแล้วล่ะ ยานวดีลุ้น ถ้าเธอเคยอยู่ที่นี่กับตาไร่ส้มจริง แล้วเธอกับเขาเป็นอะไรกัน ยานวดีเริ่มตั้งข้อสงสัยอีกหนึ่งประเด็น ตอนที่ยี่สิบแปด แหวนสื่อรักสื่อวิญญาณ ทีนี้คุณพอจะเล่าให้ผมฟังได้หรือยัง ว่าเป็นมายังไง ทำไมมารถเสียตรงนั้นได้ ทัชวินถามเมื่อยื่นแก้วโกโก้ร้อนให้กับธาราเทพ ผมก็แค่ขับรถออกมาจากไร่ของผม จะไปทำธุระ แต่จู่ๆรถมันก็ดันเป็นอะไรไม่รู้ ธาราเทพตอบแบบไม่มีนัยยะอะไร ดูเหมือนคุณจะไม่รู้อะไรเลยสินะ ทัชวินมองหน้าเขา แล้วผมต้องรู้อะไรหรือ นอกจาก ผมจะหาใครซ่อมรถให้ผมได้ ธาราเทพยักไหล่ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมช่วยหาคนให้ไม่ยาก พรรคพวกกัน คุณนั่งรอฝนหยุดก่อนเท่านั้นแหละ ชัชวินมองดูนาฬิกาที่ผนังร้าน เหมือนคำนวณว่าไอวิญญาณร้ายด้านนอกจะล่าถอยไปเมื่อไร แต่ระหว่างนั้นชายหนุ่มสองคนก็พูดคุยกันฉันมิตร เสมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้ว มึงนี่มันแคล้วคลาดได้ตลอดจริงๆ แต่ไม่เสมอไปหรอกนะ ไม่มีใครรอดไปจากมือกูได้ กูจะรอวันมึงดวงตกอีกครา แววตาแดงกร่ำราวจะกินเลือดเนื้อ พึมพำคนเดียวในห้องมืด มันมีคนมาช่วย หงส์พรายตัวหนึ่งกระซิบ เสือกไม่เข้าท่า เดี๋ยวกูจะเก็บมึงอีกตัวไอ้หน้าอ่อน เจ้าของดวงตาสีแดงยิ้มมุมปาก คิดว่าจะแน่แค่ไหนเชียว เรากลับกันได้แล้ว ผมจะพาคุณไปที่จอดรถ ทัชวินพูดขึ้นเมื่อเห็นฟ้าสว่างที่หน้าร้าน ลองสตาร์ทสิ ทัชวินบอกเมื่อถึงรถที่จอดทิ้งไว้ สตาร์ทหรือ ผมยังไม่เห็นมีใครมาดูรถเลย ธาราเทพงง เธอน่า สตาร์ทได้แล้ว เชื่อผม เสียงสตาร์ทรถติดในครั้งแรกที่บิดกุญแจ อะไรกัน ตอนแรกทำท่าว่าเสีย ตอนนี้กลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ธาราเทพยังสงสัยหนักเข้าไปอีก โอเค ระวังตัวด้วยแล้วกันคุณ แล้วก็หาพระดีๆสักองค์มาติดตัวไว้ด้วยล่ะ อ้อ พกเจ้านี่ไว้จะได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ทัชวินยื่นเครื่องรางชิ้นจิ๋วให้กับธาราเทพ ผมไม่ใช่ผู้หญิงสักหน่อย สีหวานขนาดนี้ เขาขำเบาๆ เมื่อเห็นสิ่งที่ทัชวินให้ เป็นเหมือนพวงกุญแจสำหรับผู้หญิง เอาน่า เชื่อผม ดูเหมือนคำว่าเชื่อผมจะเป็นคำติดปากของทัชวิน ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าไม่ได้คุณผมคงต้องนั่งแก่วอยู่ในรถ ธาราเทพหันมายิ้ม พร้อมขอบคุณมิตรภาพจากสายฝน นี่คือไร่ผม ไว้แวะไปเที่ยว ยินดีต้อนรับเสมอ ธาราเทพยื่นนามบัตรให้กับเพื่อนใหม่ แน่นอน ผมคิดว่าจะไป ไม่พลาด เลี้ยงข้าวผมด้วยล่ะ ทัชวินกำนามบัตรแล้วยิ้มเหมือนนึกสนุก แม่แม่ คุณรูปหล่อมาแล้ว คาปูชิโน่ลอยมาบอก จริงหรือ เขาปลอดภัยดีไหม ญาณวดีหลุดความเป็นห่วงออกมาอีกแล้ว เธอเป็นห่วงเขาหรือ ภริมาหันมามองญาณวดีสีหน้าเงียบนิ่ง ไม่มีอะไรน่า ก็ฉันแค่เห็นอะไรแปลกๆ ฉันก็ต้องเป็นห่วงธรรมดา เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละ ญาณวดีบ่ายเบี่ยงเสียงสูง แต่ความรู้สึกเป็นห่วงแบบนี้ เหมือนฉันเองก็เคยมีให้กับเขามาก่อน แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม วิญญาณสาวสวยพูดออกมาจากความรู้สึกโดยอัตโนมัติ ก่อนจะนิ่งเงียบไป ไป เราไปหาแหวนกัน ญาณวดีลุกพรวดขึ้นทำหน้าแน่วแน่ เดี๋ยวแม่รอก่อน อะไรเนี่ย ไวกว่าพายุก็แม่คาปูนี่แหละ กุมารน้อยบ่นที่ตามอารมณ์ไม่ค่อยทัน คุณเจ้าของไร่คะ วันนี้ฉันคิดว่า ฉันลืมล้างห้องน้ำบ้านคุณค่ะ ขอไปทำให้ด่วนตอนนี้เลยค่ะ เมื่อมาที่หน้าบ้าน ญาณวดีก็พรวดพราดเข้าไป ตอนสองทุ่มเนี่ยนะหรือ ธาราเทพคิ้วขมวดกับความแปลกเพี้ยนของญาณวดี แต่เขาก็แอบอมยิ้มในท่าทางโก๊ะๆของเธอ ฮะ ตอนนี้สองทุ่มแล้วเหรอ ญาณวดีหันควับไปที่คาปูชิโน่และภาริมา โดยทั้งสองวิญญาณพยักหน้าหงึกๆใส่ เป็นสัญญาณบอกว่าใช่ เธออยากล้างห้องน้ำตอนสองทุ่มหรือว่าอยากจะมาทำอะไรกันแน่ อย่าบอกนะว่าจะมาเป็นสายโจร ธาราเทพโน้มตัวก้มหน้าลงไปใกล้ จ้องตาแกล้งจับผิด พอรู้ว่าคนเพี้ยนๆอย่างเธอไม่น่ามีพิษภัย เปล่านะคะ คือแค่เป็นห่วงเลยรีบมาทำงานให้ งั้นฉันกลับก่อนแล้วกัน ญาณวดีหน้าแดงกำลังเอี้ยวตัวจะกลับ แต่ก็ถูกแขนยาวของเขาขวางเอาไว้ ไหนๆมาแล้วก็เข้ามาทำเลยแล้วกัน แล้วก็อยู่มันที่นี่แหละ ในไร่ตอนกลางคืนมันมืด เช้าค่อยกลับออกไป พูดจบธาราเทพก็เดินไปนั่งที่โซฟา แล้วทำไม่รู้ไม่ชี้ ปล่อยให้ญาณวดีไปทำความสะอาดห้องน้ำอย่างที่เธอบอกมา เป็นไง เดินออกมาไม่ดูเวล่ำเวลา คาปูชิโน่กอดอกบ่นใส่เธอ แล้วทำไม ใครจะไปเรียกทัน ญาณวดีพูดไม่ทันจบ กุมารน้อยก็สวนกลับทันควันเสียก่อน หน้าแดงอีกแล้วนะแม่ คาปูชิโน่จับผิด ไป งั้นลุย ไปหาแหวน จบเรื่องนี้ให้ได้เราจะได้กลับกรุงเทพกันเสียที ญาณวดีแก้เก้อหันหน้าหนี แต่ใจก็หวนคิดถึงภาพเมื่อครู่ที่หน้าของธาราเทพเข้ามาจนใกล้หน้าเธอ คนอะไรหล่อเป็นบ้า เธอแอบอมยิ้ม หนึ่งคนกับอีกสองวิญญาณเดินไปในห้องนอนใหญ่ที่เป็นห้องของธาราเทพ โดยลืมไปว่าเขาเคยสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปทำความสะอาด ห้องนี้ใหญ่จัง ว้าว หรูสุดๆ คุณเจ้าของไร่นี่ก็รสนิยมดีเหมือนกันแฮะ ญาณวดีตาโตเมื่อเห็นห้องนอนที่สวยของมหาเศรษฐี เรือนหอ ภริมาอุทานเบาๆ เมื่อสัมผัสกับที่นอนและเฟอร์นิเจอร์ที่เธอรู้สึกคุ้นตา ผมเตรียมห้องนี้ไว้สำหรับเราสองคน เสียงและภาพช่วงสั้นๆตัดเข้ามาที่หัวของภริมา จากนั้นก็หายไป กล่องอะไรนะ ญาณวดีถือวิสาสะเปิดลิ้นชักที่ข้างหัวเตียง พบกล่องกำมะหยี่สีแดง แหวน ญาณวดีตะโกนขึ้นด้วยความตื่นเต้น และเสียงของเธอทำให้ธาราเทพได้ยิน มันต้องใช่แน่ๆเลย แหวนที่แม่คนสวยพูดถึง ญาณวดีหันไปยิ้มดีใจกับวิญญาณทั้งสอง เอ แล้วเราจะทำอะไรกับมันต่อละแม่ คาปูชิโน่เอียงคอสงสัย จังหวะที่ญาณวดีหยิบแหวนเพชรน้ำงามขึ้นมาจากกล่อง ธาราเทพก็เดินขึ้นมาถึงในห้องพอดี เธอเข้ามาทำอะไรในห้องนี้ ธาราเทพมีสีหน้าไม่พอใจ เพราะเขาไม่เคยให้ใครเข้ามายุ่งในห้องนี้ ตั้งแต่วันที่ว่าที่เจ้าสาวของเขาได้จากไป ด้วยความตกใจ ญาณวดีจึงรีบกำแหวนไว้ในมือ และดันกล่องเข้าลิ้นชักไปอย่างเนียนๆ เธอซ่อนมือไว้ข้างหลัง และพยายามสวมแหวนเข้านิ้วตัวเอง ความรู้สึกของญาณวดีคล้ายภาพตัดไปกลางอากาศ ส่วนภริมากลับรู้สึกคล้ายลมจากอุโมงค์ยักษ์ที่มีแรงดึงดูด ดูดเธอเข้าไปที่ไหนสักแห่ง ญาณวดี ญาณวดี ธาราเทพเขย่าตัวญาณวดีที่เป็นลมในอ้อมแขนเขาเบาๆ ธารา เสียงเรียกชื่อเบาๆ เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ ธาราเทพขมวดคิ้วมองหน้า เพราะเสียงนี้ช่างคุ้นเสียจริง ตอนที่ยี่สิบเก้า ผ่านร่าง ธารา เสียงบางใสเรียกชื่อชายหนุ่มที่กำลังประคองร่างเอาไว้ ญาณวดีเธอเป็นอะไรไป แล้วขึ้นมาทำอะไรที่ห้องนี้ สายตาที่เขามองเธอ ทั้งแปลกใจและไม่พอใจผสมกัน ธารา คุณจริงๆด้วย เจ้าของร่างยังคงไม่ตอบคำถามใด นอกจากยื่นมือไปสัมผัสที่หน้าผู้ชายตรงหน้า ดุจคนรัก พริมคิดถึงคุณจัง ญาณวดีที่สลบไสลไปไม่ได้สติ และร่างกายเธอในเวลานี้มิอาจควบคุมตนเองได้ และคนที่เป็นเจ้าของคำพูดนั้น กลับเป็นภริมา พริมงั้นหรือ ธาราเทพทวนชื่อเธอ ธาราคิดถึงพริมเหมือนกันบ้างหรือเปล่าคะ พริม พริมขอโทษกับทุกเรื่องที่ผ่านมา ภริมาในร่างญาณวดียังพรั่งพรูออกมาไม่หยุด ญาณวดี นี่เธอกำลังเล่นอะไรอยู่ ฉันไม่ตลกด้วยหรอกนะ ธาราเทพเสียงเขียวใส่เธอ ธารายังไม่ให้อภัยพริมหรือคะ ถ้าเธอรู้สึกตัวดีขึ้นแล้ว ก็ออกไปจากห้องนี้ได้แล้ว แผลของธาราเทพถูกสะกิดขึ้นมาอีกครั้ง และไม่พร้อมที่จะรับฟัง ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมาแล้วระยะหนึ่งก็ตาม ธารา พริม พูดได้เท่านี้ เธอก็ล้มไปอีกครา ญาณวดี ญาณวดี ธาราเทพประหลาดใจกับอาการในเวลานี้ของเธอ คุณ โอ๊ย ทำไมปวดหัวอย่างนี้นะ ญาณวดีลืมตาได้ไม่เต็มที่เท่าไร เพราะรู้สึกมึนงงไปหมด เธอออกไปนอนพักที่ห้องรับรองชั้นล่าง แล้วตอนเช้าค่อยกลับออกไป ตอนนี้ดึกมากแล้ว ถึงแม้จะโกรธที่ญาณวดีถือวิสาสะเข้ามาในห้องสุดหวง แต่ก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ คือ ก็ฉันบอกว่าให้ออกไปยังไงเล่า ธาราเทพเสียงแข็ง ไปเร็วแม่ นายสุดหล่อเริ่มจะน่ากลัวแล้วนา กุมารทองรีบลอยมาดึงเสื้อของญาณวดี เออ ไปก็ไป ญาณวดีเกาหัวแกรกๆ ฉัน ฉันจำเขาได้ ตอนที่อยู่ในร่างของแม่หมอคนนี้สินะ วิญญาณสาวสวยภริมายืนมองร่างกายโปร่งแสงของตัวเอง ด้วยความรู้สึกที่มีความหวัง เมื่อวิญญาณเธอสิงที่ร่างของญาณวดี ทำให้ความทรงจำของเธอเริ่มกลับมา แต่ทว่าความทรงจำมันไม่ได้กลับมาทั้งหมด เพราะวิญญาณของเธอดันปลิวออกมาจากร่างของญาณวดีเสียก่อน เธอรู้จักชื่อพริมได้ยังไงกันนะญาณวดี ธาราเทพหันไปมองตามหลังญาณวดีที่เดินออกจากห้องนอนของเขาไป ตอนที่สามสิบ เรื่องที่รู้เพียงเราสอง พริม ภริมาพูดขึ้น อะไรของเธอแม่คนสวย อยู่ดีๆก็เหมือนหลับไปซะงั้น นี่เจ้าคาปู เมื่อกี้เห็นอะไรไหม ยานวดีแหวใส่ภริมาแล้วก็หันไปถามกุมารคู่ใจ จะว่าเห็นก็เห็น นี่อย่ามาเล่นลิ้น บอกมาเมื่อกี้ฉันเป็นอะไรไป ยานวดีหันไปเค้นกุมารในขณะที่มือก็นวดไหล่นวดต้นคอตัวเองไปพลาง ก็เห็นพี่คนสวยไปโผล่ในร่างแม่น่ะสิ ฮะ แกว่าอะไรนะ ใช่ อยู่ดีๆฉันก็เข้าไปอยู่ในร่างของแม่หมอ แล้วฉันก็จำได้ว่าเขาชื่อธาราเทพ ส่วนฉันคือพริม จริงหรือ แล้วยังไงต่อ ยานวดีขยับเข้าไปหาภริมาอย่างรวดเร็ว ฉันยังจำได้ว่าเขาคือคนรักของฉัน ฉันจำเรื่องราวระหว่างเขากับฉันได้เกือบทั้งหมด ยกเว้น การตายของฉัน ฮะ อะไรนะ คนรักหรือ ยานวดีและกุมารทองต่างประสานเสียง ใช่ ทันทีที่ฉันเข้าไปอยู่ในร่างเธอ แล้วมองตาเขา ฉันก็จำเขาได้ทันที แต่หลังจากนั้น ฉันก็หลุดออกจากร่างเธอ ภริมาพยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ หมายความว่าความทรงจำของพี่คนสวยจะกลับมาได้ ต้องอาศัยร่างของแม่อย่างนั้นสิ คาปูชิโน่เกาคางตัวเองเบาๆ เหมือนเด็กแก่แดดทำท่าครุ่นคิด เธอจะว่าอะไรไหมถ้า ภริมาเสียงเบาเรียบเคียง ไม่นะ ไม่เอา ยานวดีส่ายหน้าไปมาอย่างเร็ว เหมือนรู้ทันว่าภริมาจะพูดว่าอะไร ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเสียหาย หรือเจ็บตัวใดๆทั้งสิ้น ภริมาชูสามนิ้วให้คำมั่นดุจลูกเสือสามัญ น่าแม่จะได้เสร็จแล้วจะได้กลับบ้านกันเสียที ร้านกาแฟแม่ร้างแล้วมั้ง กุมารทองส่งเสริม เออ ร้านฉันรายได้ฉัน งั้นกลับมันตอนเนี้ยเลย เมื่อคิดถึงรายได้ยานวดีก็อยากกลับกรุงเทพเลยทันที เดี๋ยวสิ เธอรับปากฉันแล้วว่าจะช่วย อย่ากลับคำสิ ภริมามองหน้าขอร้องแกมต่อว่าเบาๆ แหมแม่คนสวย ช่วยเธอแล้วฉันได้อะไรบ้าง ยานวดีกอดอก น่านะ ไหนๆมาถึงที่นี่ก็ช่วยกันให้ตลอดรอดฝั่ง บางทีฉันอาจจะเป็นลูกคนรวยก็ได้นะ จำได้คลับคล้ายคลับคลา ฉันจะทำเรื่องยกทรัพย์สมบัติให้เธอ ภริมาร่อใจด้วยของตอบแทน ให้มันใช่จริงๆเหอะ แต่บอกไว้ก่อนนะ อย่าเข้าสิงร่างฉันถ้าฉันไม่อนุญาตโดยเด็ดขาด ยานวดีกำชับเป็นมั่นเหมาะ ได้ ฉันสัญญา ภริมารับคำด้วยรอยยิ้ม ยานวดีพูดเท่านั้น ก็ล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้า เพราะถูกใช้ร่างจนผล็อยหลับไป โดยลืมว่ามีแหวนอยู่ที่นิ้วของตัวเอง เช้าแล้ว ญาณวดีสะดุ้งโหยง เมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วแสงอาทิตย์ยามเช้าลอดหน้าต่างเข้ามาส่องตา อ้าว ตื่นแล้วหรือ ธาราเทพทักเมื่อเห็นญาณวดีกำลังย่องออกไปจากบ้าน คะ ค่ะ ญาณวดีรู้สึกผิดที่ตื่นสาย ไม่ทันได้ไปทำงานหน้าที่แม่บ้านประจำรีสอร์ท เดี๋ยว นั่งก่อน ธาราเทพออกคำสั่ง เธอจะบอกได้หรือยังว่าเข้าไปทำอะไรที่ห้องนอนฉัน ธาราเทพถามเสียงนิ่ง เปิดคำถามแรกไม่ให้ทันได้ตั้งตัว ก็เข้าไปล้างห้องน้ำทำความสะอาด ญาณวดีแถขณะที่กำลังหย่อนก้นลงเก้าอี้ ฉันเคยบอกแล้วนี่ว่าไม่ต้องเข้าไปที่ห้องนอนชั้นบน เขามองหน้าเธอ ก็ไหนๆทำแล้ว ก็อยากทำให้ทุกห้อง ญาณวดีเริ่มเกรงกับการจับผิดของเขา เธอไปเอาแหวนนั่นมาจากไหน ธาราเทพจ้องตาเขม็ง เมื่อเห็นแหวนที่นิ้วของญาณวดี แหวนอะไรคะ ญาณวดีตอบแบบไม่รู้ตัว แบบนี้หรือเปล่าที่เธอเข้าไปที่ห้องฉัน ธาราเทพพูด พร้อมจับมือเธอชูขึ้นเหมือนจับขโมยได้ เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย เธอเองก็จำไม่ได้ว่าใส่มันเข้าไปตั้งแต่เมื่อไร ฉันเองก็สงสัยนะ ว่าเธอท่าทางแปลกๆ ดูไม่เหมือนแม่บ้านสักนิด เธอเป็นใครกันแน่ เขารุกหนักขึ้นเค้นสอบ ฉันไม่ได้ขโมยนะ มันมาตอนไหน ระหว่างที่พยายามแก้ตัวภาพในหัวของเธอก็ผุดมาว่าด้วยความสอดรู้สอดเห็นของเธอเองที่ไปเปิดกล่องแหวนในลิ้นชัก แล้วด้วยความตกใจเลยเอาแหวนสวมนิ้วตัวเองเพื่อแอบธาราเทพ ชิปแล้วญาณวดี เธออุทานในใจ ฉันจะจับเธอส่งตำรวจ แม่หัวขโมย ธาราเทพขึงขังเอาจริง ทำไงดีเนี่ย ซวยแล้วสิเรา ญาณวดีจนแต้ม และแล้วก็มีสายลมวูบเข้าผ่านตัวเธอ จนเธอเป็นลมเกือบล้มลงไป แต่ธาราเทพก็รับเธอไว้ได้ในอีกครั้ง จะมาแกล้งเป็นลมหนีความผิดไม่ได้หรอกนะ แม่มิจฉาชีพ เขาคิดว่าเธอแกล้งทำ ธารา เสียงนุ่มใสเรียกเขาผ่านกายของแม่หมอสาว พริม เขาเองก็เผลอตัวเรียกชื่อคนรักเหมือนจำน้ำเสียงของเธอได้ ธาราคะ พริมอยากกลับมาหาคุณอีกครั้ง อยากกลับมาหาและมาแก้ไขอะไรบางอย่างที่พริมน่าจะทำพลาดไป เธอพูดเรื่องอะไรนะญาณวดี เขารู้สึกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเหมือนอดีตคนรักของเขาก็จริง แต่ก็ยังแคลงใจและสงสัยในตัวของญาณวดี อีกทั้งเรื่องแบบนี้มันยากจะพิสูจน์ พริมคือใคร เขาแกล้งถาม เราเป็นคู่หมั้นที่กำลังจะแต่งงานกัน แต่พริมก็ตายไปเสียก่อน ภริมาในร่างญาณวดีเสียงสั่นเครือ แล้วคุณตายได้ยังไง ธาราเทพถามไม่ต้องการคำตอบ แต่แค่อยากจับผิดเสียมากกว่า อุบัติเหตุที่พริมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่ามันเป็นอุบัติเหตุได้เต็มปากหรือเปล่า หมายความว่ายังไง เขาขมวดคิ้วเข้ม พริมเองก็กำลังตามหาความทรงจำในวันเกิดเรื่องวันนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ธาราคะ เธอพูดแล้วสะดุดแค่นั้น เพราะธาราเทพขัดคอเสียก่อน เอาละญาณวดี เธอเลิกเล่นได้แล้ว หรือจะต้องให้เรื่องนี้ถึงตำรวจเธอถึงจะยอมบอกความจริง ตกลงเธอมาทำอะไรกันแน่ ในคราแรกเขาเองก็คิดว่าเธอน่าจะเป็นคนสมัครงานทั่วไป แต่พอเจออาการแปลกๆเพี้ยนๆในตัวยานวดี ก็เริ่มเกิดความสนใจเธอขึ้นมา แต่ครั้งนี้กลับสนใจมากกว่าทุกครั้ง เพราะแหวนเจ้าปัญหาที่ไปอยู่ในมือเธอ โดยไม่มีสิ่งใดอธิบายได้ว่านอกจากคำว่ามิจฉาชีพหรือขโมย ใช่ เขาโกรธและแอบผิดหวังที่แม่สาวเพี้ยนผู้น่ารักกลายเป็นโจร พริมกับแม่หมอไม่ใช่โจรนะคะ ภริมาพยายามอธิบาย หลักฐานคาตาแบบนี้นะหรือ เขายังไม่เชื่ออะไรง่ายๆ มันจะผิดอะไรหากพริมจะใส่แหวนมั่นของเรา เพชรที่หัวแหวนมาจากจี้ที่ทารา ให้พริมเป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์ปีแรกที่เราคบกัน ภริมาค่อยๆพูดแบบนึกออกทีละน้อย จนจบ แล้วหันไปสบตากับเขาอีกครั้ง เหมือนย้ำอะไรบางอย่าง พริม ธาราเทพไม่อยากเชื่อหูตัวเอง เพราะเรื่องนี้มีแค่เขาและพริมเท่านั้นที่รู้กันอยู่สองคน ทีนี้พอจะเชื่อขึ้นมาบ้างหรือยังคะ แม่ แย่แล้ว กุมารน้อยลอยมาพร้อมกับเรื่องตื่นเต้น ซึ่งเสียงของกุมารน้อยนี่เองที่ทำให้ภริมาตกใจ และหันมามองตามเสียงและวิญญาณหลุดลอยออกมาจากร่างของญาณวดี ราวกับถูกสะบัดออก พริม พริม แม้ไม่อยากเชื่อ แต่ก็เรียกชื่อของอดีตว่าที่เจ้าสาวออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำ รวมถึงตรวจขั้วแบตเตอรี่ไปจนถึงล้อ และรอบตัวรถก็ยังไม่อาจพบสาเหตุที่ทำให้รถตายกลางทางได้เลย ทางเปลี่ยวขนาดนี้จะหาใครมาช่วยได้นะ ธาราเทพไม่ได้กลัวที่ต้องอยู่คนเดียว แต่ห่วงว่าจะหาใครมาช่วยซ่อมรถให้ได้ต่างหาก